สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่างเบนซ์นะคะวันนี้จะมา สอนตัดผมทรง ขาวสามด้านหรือ skin fade ไปเลย ลูกค้าสั่งข้างบนเป็นเบอร์หนึ่ง นะคะแต่เราเดี๋ยวเอาเอาเบอร์หนึ่งไปเลยเนาะเบอร์หนึ่งไปเลยโอเคค่ะเราเริ่มเลย เริ่มมากำหนดความขาวกัน ตะแคงปัตตาเลี่ยนมาเลยค่ะไถไปเลย
อืมผมยาวมากเลยเนาะ
อืม อืม ตะแคงปัตตาเลี่ยนไถรอบหัวไปเลย อืม อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้งบอยู่กับทาง ได้
ขอเช็คดูหน่อยเขาก็มาเช็คเลย โอเค นี่ก็มาถ่ายข้างบนทิ้งเลยค่ะใส่ใส่ข้างบนทิ้งเลยอันนี้จะใส่เป็นเบอร์หนึ่งครึ่งนะคะ
ขายของเป็นร้านร้าน
ขอถ่ายเปิดไปเลยค่ะ
อันนี้ไม่เป็น
ถ่ายไปเลยค่ะถ่ายไปเลย ก็ถ่ายย้ำๆซ้ำๆนะคะถ่ายไปเลยให้มันเนียนทั่วทั่วศีรษะ ก็ปัดใส่ผมนิดนึง อืม นี่ค่ะเรามาเก็บด้านข้างเลยค่ะเราใส่รองฟันเบอร์หนึ่ง นี่ค่ะเป็นรองฟันเบอร์หนึ่งนะคะเราก็ไล่ด้านข้างไล่เชื่อมเบอร์หนึ่งครึ่งเลย ปักฟันเชื่อมนิดนึงเราถ่ายไปเลย
ตัดลงไปที่ ที่ ที่ ถ้าเวลาพอร้านไอเต็มก็ปิดผมก็เปิดมาได้นะร้านไอเต็มก็ปิดคืนต่อไปได้ ลองลองเป็นตัดเป็นตัด เรามีทั้งหมดกี่ผืนจำได้ไหม สามที่หนึ่งหนึ่ง หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หกเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เราจะต้องตัดพื้นที่ ที่หนึ่ง ที่ ความสูงความสูง ของผมผมลองผมตัดต้นเป็นหน้าหน้าหวี
ทีนี้เราปรับฟันนะคะเป็น
หน้าหวีเลยครับ
เบอร์หนึ่งแล้วก็ปรับฟันลงให้สุดเชื่อมเบอร์หนึ่งครึ่งข้างบน
วัดจากมือผมนะ วัดจากมือผมนะ นะ วัดมือผมนะ ที่ผมนี้
อืม อ่ะเสร็จแล้วเราใช้เบอร์ศูนย์ค่ะศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าลองฟันรองนะคะ
อันนี้คือใบ
ถ่ายไปเชื่อมเบอร์หนึ่ง
โอเค
ไล่ไปเลย
ยืนผมมาอยู่ตรงนี้ถูกไหมถูกไหม ใช่ไหม ถูกไหม หนึ่งอะไร หนึ่งแรกสองยก สามซอยขึ้นไป สี่ออก ดูจมูกเล็กด้านไหน ด้านซ้าย ซ้ายนะ
อืม ก็ไล่เชื่อมค่ะไล่เชื่อมเบอร์หนึ่ง
และ
ไล่เป็นแถวๆไปเลยค่ะ
แล้ว
เป็นหน้าๆไป อืม
อะไร เห็นไหม ถ้าจะเริ่มเปลี่ยน เริ่มรูปตัวอะไรโค้งโค้ง
อืม
ก็มีเลย ขึ้นตัวที่หนึ่งเลยใช่ไหม ครับที่สามที่ไหนที่สองก็เดี๋ยวที่หนึ่งเดี๋ยวแต่งได้ละ เดี๋ยวแค่ เดี๋ยว แล้วดูที่ไหน ผมลงนะเออ
ก็จะมีการปรับ
แม่ผมรู้
ปรับฟันหูคันโยกช่วยนิดนึงเพื่อ
เห็นไหม
ไล่เชื่อมนะคะไล่เชื่อม
เดี๋ยวย้อนแผ่นแค่ เห็นไหม ขึ้นไป
ปัตเตอร์เลียนก็วางเผินๆตรงๆขึ้นไปนะคะไล่เผินๆตรงๆขึ้นไป
ครับผม
อืม
กดที่ผมเลย ไม่กดไป นี่ก็ต่อ หนึ่งอะไร อันแรก โอเคไหม จมูกเล็กด้านไหน ด้านขวา เห็นไหม นี่อะไรที่ผมนี่ไว้ ถ้าหนึ่งอะไร สามแล้วบิดออก เนี่ย สองยก สามยกสี่ลง ใหม่
ก็สวัสดีนะคะทุกทุกท่านนะคะ เอ่อช่างอูนะ รับหน้าที่บรรยายเสริม นะคะ ก็ศีรษะนี้นะ ต้องเป็นเขาตัดจากข้างบนลงข้างล่างนะคะคือตัดจากข้างบนเลย สวมรองฟันเบอร์ที่ลูกค้าต้องการนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ลงมาข้างล่าง
โอเคไหม
ไม่ต้องงงนะ
ครับต่อต่อเลยใช่ไหม หนึ่งแรกสองยกสามต่อ
เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องอำนวยความสะดวกเยอะแยะนะคะเช่นฟันรองนะคะ
ได้เลย
การปรับฟัน การหูปะ การหูปรับ เมื่อก่อนนี้ไม่มีนะ ฟันรองหวีอย่างเดียว การหูปรับก็ไม่ค่อยมี
เราขออนุญาตถ่ายดูตอนที่ติด ข้างล่างครับ ดู
ตรงนี้เป็นหลุมนะฮะเดี๋ยวเราปรับฟันช่วยเชื่อมนิดนึง
ไม่ชัดเลย ครับ เป็นชัดเลย เออเราอยู่ที่เขาลงไป ครับแล้วก็ก็ค่อย ไปอยู่ที่ โอเค
อืม <coughs>
เอาแค่นี้กลับบ้านได้ไหม
อ่าเสร็จแล้วก็ถอดฟัน ศูนย์จุดห้า ออกค่ะจะเป็นเราจะสับฟันเป็น ศูนย์จุดห้า รองฟันเอ้ยฟันฟันปัตตาเลี่ยนเนี่ยค่ะ แล้วก็ไถขึ้นมาเลย
ทำไมอ่ะ แล้วก็ รอยยก ตัดรอย รอย
ลักษณะไถเผินๆตรงๆหน้าปัตตาเลี่ยนขึ้นไปเนี่ยครับ ไถตรงๆขึ้นไปให้ขนานกับศีรษะแล้วก็ไถตรงขึ้นไปเลย ก้มนิดนึงค่ะ
นี่นะ
เราไถตรงๆเผินๆขึ้นไปนะคะ นั่งหน้าฟันให้ขนานกับศีรษะแล้วก็ตรงขึ้นไปเลยไถไปตรงตรงๆขึ้นไป
เดี๋ยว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  เอียงหวีเอียงหวี
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่เอียงอย่างนี้
ตรงนี้โอเค
เอียงอย่างนี้
อ๋อโอเคอ๋อครับครับครับ ครับโอเคได้ ได้แล้ว
ใช้มุมเออนั่น ใช้มุมด้านใช้มุมซ้ายของมันเลยมุมด้านซ้าย
อ๋อมุมซ้ายมุมซ้ายนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ บิดไปบิดไปเรื่อยเออ ลบออกด้วยตรงนี้ลบออก ลบผิวด้วยผิว
โอเคค่ะตอนนั้นเราปรับเป็นพันศูนย์นะคะเราก็ไถด้านข้างด้านล่างทิ้งเลย
ลบลบ หนึ่งอะไรหนึ่งแนบ สองยกสามรอย
อืม
เห็นไหม ลบขอบมันออกไปด้วยพี่
อืม
เอา แบบนี้
อืม
นะพี่
ครับ
หนึ่งแนบตากแล้วบิดออกพี่ แล้วค่อยๆขยับขึ้น เพื่อเราเอาขอบออกด้วยเห็นไหม
อืม
ขอบหายไหมอันนี้ไม่หายมาลบขอบ
ลองก้มนิดนึงค่ะ อืมแล้วก็ถ่ายทิ้งไปเลยค่ะด้านล่าง
วิธีไถให้เร็วนะคะ เราจะไถทีละครึ่ง ครึ่งหน้าฟันแบตเตอเลี่ยนนะคะ แล้วก็ค่อยๆไถขึ้นไปนะคะ ทีละหน้าทีละหน้า นะคะ
ที่ต้องวาง
ถ้ายังไม่หมดเราก็เก็บให้หมดก่อนนะคะ ก่อนจะขึ้นแถวใหม่ นะคะ มันก็จะไวง่าย
อืม เราลืมปัดเศษผมออกด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้เห็นเออว่ามันหมดหรือยังที่เราถ่ายนะ
แปรงปัดเศษผมนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะคะ รายละเอียดเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์นะ แปรงปัดเศษผมนะคะ รุ่นนี้นะ ใช้ดีมากนะคะ นิ่มนะคะ ของแอนดิสนะ นะคะนำเข้าจากอเมริกานะคะ ที่จารย์เบนใช้นะ แล้วก็ตัวแบตเตอเลี่ยนนะคะ รุ่นนี้นะคะ มีความทนทาน ฟันก็ไม่ร้อนนะคะ ร้อนช้ามาก นะคะ แต่ก็ร้อนนะ ไม่ใช่ว่าไม่ร้อนนะ ร้อนแต่ร้อนช้านะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ชื่อยี่ห้อ Barber Brain นะคะ รุ่น Black Beat ทู นะคะ
สองยก
เป็น
สามรอยครับพี่สามรอย
ผู้ผลิต
หนึ่งแนบ
จากบริษัทพันวาดีนะ
เนี่ยมันขาวเลย
สนใจสั่งซื้อมาได้นะคะ ตัวละ สองพัน บาทนะคะ รับคมส่งเคอรี่เรียบร้อยแล้วนะ ใช้ดีนะคะ รุ่นนี้ขายดีมาก เพราะอะไรราคาย่อมเยานะคะ แล้วก็เป็นฟันเฟดด้วยนะคะ
อ่า
ทำให้การทำงานไถกันเอง ไถเกลี้ยงเกลี้ยงเนี่ย ไถขาวๆเนี่ยฮะ มันเกลี้ยงดี เดนเบนใช้มากี่ปีละ
จะสองปีแล้วค่ะ
เกือบสองปีแล้ว ไม่จุกจิก
อ่า
ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่มีปัญหา ร้อนช้า
ขออย่างเดียวนะ บัตเตอเลียนที่เพื่อนๆใช้นะคะ ไม่ว่ายี่ห้ออะไรนะคะ ขออย่างเดียวอย่าทำหล่นนะ ถ้าหล่นหลุดมือนี่เรียบร้อยเลย ไม่ข้างในก็ข้างนอก <laughs> โอเค เราจะเหลือจอไม่เป็นแฟชั่นก็ได้นะคะ
อ่าเป็น skin อ่า
นี่
skin fade ไว้จอน
<laughs> ถามลูกค้าไหมว่าลูกค้าจะเอาไหมแบบเนี้ย <laughs> ลูกค้าไม่เอานะ
จอนหวานนะครับลูกค้าสั่ง
จอนหวาน
skin fade ขอจอนหวานหวานก็นะครับประมาณนี้
จอนหวานหวาน ไม่ใช่เรื่องยากนะลองทำดู ง่ายๆ ภายในยี่สิบนาที
อืม
ก็เสร็จแล้ว
ทีนี้ก็จะปรับฟันมาแป๊กหนึ่ง นะฮะเป็น ศูนย์จุดสองห้า เพื่อลบ ลบขอบนิดนึงค่ะใส่ลบขอบนิดนึง ไล่ลบขอบนิดนึงมันจะเป็นขอบเส้นๆอยู่ที่เรากำหนดความขาวไว้ค่ะ
ตามนี่เนี่ย
อืม โอเคประมาณนี้เรามาเก็บรายละเอียดนิดนึง กินไหมไม่กิน เรามาเก็บขอบนิดนึงค่ะเป็นดำๆอยู่
ถ้าตอนจาก
อ๋อยังไม่
ก็ใช้หวีเนาะใช้หวีแต่งๆนิดนึง
อืมตรงตรงตรง
ครับเป็นอะไรครับ ครับ
เดี๋ยวนี้ แล้วก็เสร็จแล้วขอ ใช้เป็นตัวเล็กนะคะเก็บ
แล้วก็ตัง
นิดนึง
ตังเหรอ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ใช่อยู่นี้อยู่กลาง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 อยู่นี้ เปิดสอง เอาตรงนี้
ไถให้เกลี้ยง ก็ข้างล่างนะคะเราต้องการให้มันเกลี้ยงมากขึ้นนะคะเราก็ใช้ บาเลติ้นตัวเล็กนะคะ ไถเก็บรายละเอียดนะคะให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เราก็จะได้แล้วขาวสามด้านนะคะข้างบนก็เป็นรองฟันเบอร์หนึ่ง สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะในแบบนะคะที่อนุญาตให้ถ่าย วิดีโอสอนตัดผมนะคะแล้วก็ขอบคุณจันเบนซ์ด้วยนะคะที่เป็นวิทยากรในวันนี้นะคะตัดผมให้เพื่อนๆได้ชมนะคะแนะนำวิธีการตัดผมนะคะขาวสามด้าน นะคะทรงทหารทรงตำรวจนะคะ สั้นๆนะคะขาวๆแบบนี้นะคะก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สั่งซื้ออุปกรณ์นะคะแปรงปัดปัตตาเลี่ยนนะคะ ก็สอบถามข้อมูลได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ และ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 นะคะ ท่านใดจะสำรองตัดผมนะคะ จองคิวนะคะกับช่างเบนซ์หรือจารย์เบนซ์นะคะก็สอบถามข้อมูล นะคะสำรองคิวได้ที่เบอร์ที่ให้ไว้ให้ให้ไว้นะคะ ใต้ลิงก์ก็จะมีนะเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้นะคะ อ่าประมาณนี้นะคะ
ก็เรากันหน้าไปเลย
อ่าแล้วก็กันขอบไปให้เรื่อยๆเลย คือเก็บรายละเอียดนั่นเองนะคะ ประมาณนี้ สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะคะโอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย